แต่ถ้าน้องอยาก
อยากกินเนื้อก็ต้องได้กินเนื้อนะไม่ใช่ไปกินหมู
แต่ถ้าของนี่
เนื้อเมืองแพร่ครับผม
โอ้ยน้องจะได้ตู้
จะแซ่บ เท่ากับกรุงเทพหรือเปล่า
ก็บอกตัวนี้คือของตัวเองนะมันจะได้ของตัวเอง
โอ้โห ตุ๋นจะเละเลย
ไอ้คนสุดท้ายดูเจ็บนะ ไอ้คนสุดท้าย
ตุ๋นยาจีนด้วย
ซ่อมให้ไปซ่อมซ่อม ไปซื้อต่อจากไอ้ไอ้น้องนั่นนะไอ้คนที่ถามว่าเอารถ ซื้อมาสี่พัน แล้วก็ซ่อมซื้อ อะไรอย่างเงี้ยทำมาซ่อม หมดไปไหนเกือบสามพันไอ้น้องเจ็บนะคือคนเดียว เกือบเจ็ดพัน
ประมาณนี้ครับผม
ไอ้คนที่มาเอารถนะ ไอ้
อุตรดิตถ์อิตรดุษนะครับ ช่วงนี้อยู่ในจังเขตจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เมืองแม่ไม้ อุตรดิตถ์ครับ ครับผม